มาดูหน้าตาของข้าวเหนียวก่อน ชึบชึบชึบหนึ่งสองสาม ชะเดมโอ้โห กินได้ปะวะ
โหทุกคนนี่คือข้าวเหนียวมะม่วงสีรุ้งของเรานะคะ
ใช่ สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะ กระแสมาแรง
กระแสอะไรคะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เออทุกคน
เอ อ ใครได้ดูคอนเสิร์ตมิลลีบ้าง อ่ะ ไปดูนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงดังไกลถึงระดับโลกเออ
ใช่ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะที่ตลาดอะคือแทบแตกเลยนะ
ใช่
คนต่อคิวกันซื้อข้าวเหนียวมะม่วงเยอะมาก
ใช่ค่ะทุกคน เราก็เลยแบบไม่ต่อคิว เพราะมันจะนาน เราก็เลยจะมาทำเองค่ะทุกคน
และคิดว่าการทำเองมันจะไม่นานกว่า <laughs> mj คือแบบเข้าครัวแต่ละทีคือทุกอย่างพังนะคะเออว่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าข้าวเหนียวมะม่วงของเราอ่ะมันต้องแปลกกว่าที่อื่น
ใช่
วันนี้เราจะทำข้าวเหนียวมะม่วงยังไง
ข้าวเหนียวมะม่วงสีรุ้งค่ะ
เออ
เย้
สีรุ้งต้องมีกี่สี
เจ็ดสี
แต่เราซื้อมา
สามสี
มันไม่มีไงทุกคนมันมีแค่นี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเรามาบอกวัตถุดิบกันก่อนนะคะอันดับแรกเลยสิ่งที่ต้องมีก็คือข้าวเหนียวนะคะ
อืม ข้าวเหนียวค่ะเออ นี่ที่เป็นข้าวสารอยู่ที่ยังไม่ได้นึ่งนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย
ใช่ อืม
มีแป้งข้าวเจ้า
อ่า
มีเกลือ
ใช่
มีสีผสมอาหาร แล้วก็มีกะทิค่ะทุกคน แต่ขาดมะม่วง
แต่ขาดมะม่วง
ลืม เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวไม่รีบไปเอามะม่วงก่อนทุกคนทำข้าวเหนียวมะม่วงแต่ไม่มีมะม่วงเออมันจะได้ยังไงวะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคือมะม่วงมันยังดีอยู่ไหมเนี่ย
ดีอยู่มั้ง
โอเค
อืม ดีแหละ ต้องดีแล้วแหละ เพราะว่าทั้งตลาดไม่มีนะคะ ไปหาบิ๊กซีโลตัสก็ไม่มีค่ะ มีที่บ้านเรานี่แหละ
คือ เขาว่ามันน่าจะเป็นกระแสแรงอยู่นะ
แรงมาก
เออเหมือนกับว่ามันขาดตลาดไปเลยอะ
อืม
โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำเลยดีกว่านะ
โอเค
อันดับแรกทำยังไงก่อน
ไปแช่ข้าวก่อน เพราะว่าข้าวเหนียวอ่ะ มันจะไม่เหมือนข้าวเจ้า เพราะว่ามันจะต้องแช่น้ำแบบค้างคืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าห้าชั่วโมงเบา
อืม อืม โอ้โห ถ้าเราไปต่อคิวเราอาจจะแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้
ๆใช่ mj สักอย่างเราต้องเข้าครัวแล้ว ต้องทำให้สำเร็จ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
อ่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะแช่ข้าวก่อนนะคะ
อืม ภาษาเหนือเขาเรียกหมาเข้า
อ๋อ
อืม
คือพี่แจงอ่ะจะบอกว่าพี่แจงอ่ะหุงข้าวนึ่งข้าวไม่เป็นถ้าใช้แบบหม้อหุงข้าวอ่ะทำได้เออแต่ถ้าแบบเป็นหม้อนึ่งอ่ะเขายังไม่เคยทำ
อืม อืม อ๋อ ถึงว่าแหละเมื่อกี้ถามว่านึ่งข้าวอ่ะใช้หม้อหุงข้าวได้ปะ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอข้าวเหนียวใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เราต้อง ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยทำ
เขาก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าปกติแม่พี่แจงเป็นคนนึ่งข้าวไม่งั้นก็จะซื้อมาอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำก็เลยทำให้พี่แจงทำอะไรไม่ค่อยเป็นแหละทุกคนคือทำอาหารแทบไม่อร่อยอ่ะแทบจะทุกเมนูเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยกินไม่ได้
เอออย่าเรียกว่าอร่อยเลยเรียกว่ากินไม่ได้ดีกว่านะคะอ่ะตอนนี้พี่มิลินทำอะไร
ก็ล้างข้าวซาวข้าวค่ะ
เออมามาตอนนี้ก็ล้างข้าวก่อนนะคะ
อืมจริงๆแล้วอ่ะมิลินเห็นเขาอ่ะใช้สารส้มซาวข้าวด้วยนะ
เพื่ออะไร
เพื่อให้มันสะอาดให้มันดูใสให้มันดูขาวอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีไม่เป็นไรเนาะ
ไม่จริงการจะล้างข้าวให้สะอาดนะคะเราต้องใส่นี้ค่ะ สไลด์นะคะ
อะไรตาอะไร
เกียร์
โอ้ยกูไม่เคลียร์
ล้อเล่นนะคะทุกคนอันตรายนะอย่าหาทำนะคะมันเป็นมุกนะคะ
ไม่จริงแบบมั่นใจมากโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการแช่ข้าวนะคะด้วยสีผสมอาหารเราก็แบ่งข้าวก่อนเลยนี่ตักไปตักอย่างนี้อ่ะอันนี้หนึ่ง
เออ ใส่สีลงไปเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เอาน้ำอ่ะเทแช่ข้าวไว้
อ๋อให้มันเป็นสีอย่างนี้ใช่ปะอ้าวแล้วเวลาเราเอาไปนึ่งอะ
ใช่ เราก็ต้องล้างก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปนึ่ง
แต่สีมันจะติดเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคทุกคนอันนี้สีส้มนะคะทุกคนใส่เยอะไหมอะ
อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยเราสูตรเดาเอานะคะ
เอออ่ะงั้นเราก็ปริมาณเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะทุกคน
เออเออแล้วแต่
โอ้นักล่ำ
เยอะเกินเนาะ
มันเยอะเหรอ
เยอะไปเยอะไปอ่ะลองเทน้ำดิ
มันเยอะจริงเหรอหรือว่าเราเทออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละทุกคนสไตล์เราสไตล์ mj ไม่มีอะไรแบบมาตรฐานนะคะ
ก็บอกแล้วทุกคนว่าพี่แจงคือแบบทำอาหารไม่เป็นนะคะแล้วแช่เยอะไหมอะตัว
ก็ เออประมาณนี้ก็ได้
นี่ อุ้ยทุกคนมันก็เป็นสีส้มนะเนี่ย
ใช่อ่ะช้อนคนไป นี่
โอ้โหโคตรส้มเลยเนี่ยอ่านิมนต์นะคะออกมาข้างนอกถ้วย <laughs> หยอกนะคะหยอก
ได้เหรอสีต่อไปจ้ะ
สีเขียวนะคะอันนี้เรารู้แล้วว่าเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ ชุบ
โอเคลองดูว่าสีมันจะเข้มไหม
เราใส่แบบค่อยๆใส่ <laughs> อุ้ยเข้มโอ้โหหยดเดียวนี่คือโคตรเข้มเลยนะ
เอ อ ใช่คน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 ไป
เหมือนแบบน้ำหวานอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
เออ
ต่อไปนะคะเป็นสีแดงสตรอเบอรี่นะคะ
เราเอาแยกข้าวมาอีกนิดนึงเนาะ เผื่อได้อีกสีหนึ่ง
เออ
สีที่เอาทุกสีมาผสมกันตรงนี้
เออความคิดดี
โอเค yeah ทางนี้
เอาเหรอ
ทางนี้ก่อน
เอาทางนี้ก่อนนะคะ
เออ สีแดงโอ้โห
ชุบ อ่ะคนดู
เรียกว่าเลือด
คนคนคน
ใส่น้ำด้วยสิ
ใส่น้ำด้วยนะคะ
โอเคพอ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 เดี๋ยวจืดเดี๋ยวสีจืด
อ่ะอ่ะอ่ะ อืม
น
โหี
่
อุ้ยเราเหมือนมาทำขนมหวานยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ก็เป็นขนมหวานไง
เออว่ะมันก็เป็นขนมหวานนี่ว่ะ
โอเคทุกคนต่อไปเราจะเอาทั้งสามสีมารวมกัน
มาสีที่หนึ่งนะสีเขียว
เงียบไปเลยนะคะเงียบไปเลย
จุ๊บสีแดง ชุบสีส้มนะคะเขาว่ามันออกเป็นสีดำๆอ่ะ
อืม เหรอ โอเคโอเค
อ่า ใส่น้ำใส่น้ำ
โอเค
อุ้ย
โว้ย
ออกเป็นสีดำจริงด้วย
เออว่ะอย่าหาทำนะคะทุกคนสีสันก็ได้อยู่
อันไหนสีที่แบบดูดีที่สุดเขาว่าสีแดง
หรอเขาว่าสีส้ม
แต่ว่าสีเขียวมันแบบมันเหมือนข้าวบูดอะ <laughs> เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงคือสีของอาหารจะทำให้รสชาติของอาหารมันดูดีขึ้นเว้ย
เออ
นั่นแหละทุกคน โอ้โหโอ้โห
มาเข้าไงมาเข้าไง
อ๋อต้องแบบท่วมๆอย่างงี้ป่ะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเราจะรอประมาณห้าชั่วโมง
อ่ะตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงได้กินอีกที
อืม บ่ายโมงพรุ่งนี้
เออทุกคนไม่แน่ใจว่าเราจะได้กินบ่ายโมงพรุ่งนี้หรือเปล่าเนาะก็รอติดตามนะคะดูว่าสีมันจะซึมซับเข้าไปในข้าวไหม
เออ โอเคเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะคะไป
โอเค โอเคค่ะทุกคนกะว่าจะเอาไว้แค่ห้าชั่วโมง
ล่อไปแบบหนึ่งคืนนะคะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีที่เราแบบผสมไปแล้ว
<laughs> ใช่ ใช่อันนี้ก็จะเป็นแบบสีชมพูแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะเอาข้าวเนี่ยไปนึ่งใช่ปะ
อืม
ถ้าข้าวเป็นสีขาวเนี่ยคิดอยู่ว่าแม่กูจะด่าหรือเปล่านะคะ
แม่ไม่อยู่ไม่เป็นไรโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปรวมๆกันแล้วก็ไปนึ่งก่อนนะคะเพื่อความรวดเร็วเนาะ
โอเค
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเทข้าวใส่ในผ้าขาวนะคะ
Okay.
เชื้อ อุ้ยอะไรวะ
เก่งว่ะ
อุ้ยพี่แจงยังไม่เคยนึ่งข้าวให้พี่แจงนึ่งดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวก็ไม่ได้กินหรอกถ้าแบบนึ่งมาเอารวมๆกันอะมันก็จะเป็นสีตามนี้เลยใช่ปะ
น่าจะใช่นะคะว่านะ
เอออันนี้สีเขียวอ่ะ
คิดไว้ ตอนแรกก็กะว่าจะล้างข้าวสักหน่อยแต่กลัวสีข้าวมันหายอ่ะ
ไม่เป็นไรเอาไปเลยสไตล์เราเนี่ยแหละ ช่วยกันทำมาหากินนะคะเปิดร้านอาหารได้เลยนะเนี่ยแต่สั่งออเดอร์ข้ามวันนะ
เออ
อ่า
อืมได้สียังไงวะเนี่ย
นี่ทุกคนมันจะรวมๆกันไหมอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะเออ
อันนี้สีสีไล่ระดับนะ
ใช่
โอ้โหสวยเวอร์
อ่ะล้างนิดนึงล้างนิดนึง
อ่ะตัวจัดการเลยแล้วให้เขาทำอะไร
ตั้งหม้อเลย
อันนี้เหรอ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เออ
อันนี้อ่ะไม่ใช้
ใช้ใช้
เดี๋ยว ทุกคนครัววันนี้ก็จะเป็นครัวแบบกากๆธรรมดาเนี่ยนะ แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ใส่เลยไหม
ใส่เลย
จริงเหรอ
ใช่เอาอันนี้ใส่ จริงๆมันต้องมีผ้านี่เนาะพลอยเนาะผ้าข้าวแบบนี้เนาะไม่เป็นไรเรามีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้แหละปิดฝา
แค่นี้เองเหรอ
แค่นี้แหละไปใส่ซอสเหรอน้ำปลาอะไรเงี้ย
จริงเหรอ จริงเหรอ ไม่แล้วเมื่อก่อนอ่ะเขาเคยเห็นแม่อ่ะเอาข้าวออกมาแล้วก็แบบใช้ไม้คนอ่ะ
ใช่เมื่อก่อนมันมันทำแบบนั้นแต่ว่าไม่ทำก็ได้เราก็แค่ใช้ช้อนคนในนี้เลย
อันนี้คือการนึ่งข้าวเหนียวใช่ปะ
ใช่
เออแค่นี้ทุกคนใครที่ไม่เคยนึ่งข้าวนะคะดูไว้พี่แจงก็แบบเปิดประสบการณ์ให้คนที่ไม่เคยนึ่งข้าวนะคะแล้วก็รอใช่ปะ
อืม เออ รอ
โอเคงั้นระหว่างที่เรารอนะคะเราขอไปแบบแกะมะม่วงไหม
ปอกมะม่วง ตื่นเช้าไอ้ทุกคนมันก็จะมาเบอร์แบบนี้แหละทุกคน
ไม่คือแกะสลักไงเดี๋ยวเราจะทำเป็นทรง
สาบาน
มาทุกคนเดี๋ยวเชฟแจงนะคะจะทำการแกะสลักมะม่วงให้ดูเราต้องปอกมะม่วงก่อน
บอกยังไง
ไม่รู้ดิ อุ๊ยเกือบเข้ามือ อย่างนี้ใช่ปะ นี่ทุกคนปอกได้นี่ทุกคนเราก็จะปอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเหลือเนื้อมะม่วงให้เรากินไหม
อ่ะดูไปได้ปะ
ได้ปะเขาได้ปะเพราะว่าเนื้อมะม่วงอ่ะมันนิ่มเกินไปมันก็เลยปอกง่าย
จับเบาๆนะ ต้องเบา
ต้องเบาๆใช่ไหม
ๆมือต้องจับเบาๆเดี๋ยวช้ำ
เอาครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้
เราจะแกะสลักเป็นรูปอะไรดีทุกคน
เอาที่ความสามารถตัวได้เลย
เอาพญานาคไหม
เอาสิ เอาสิเขาอยากเห็น
เอาอะไรเป็นรูปดอกไม้แล้วกันทุกคนคือไม่รู้จะเริ่มยังไงอ่ะทุกคนเหมือนเขาอย่างเงี้ยเข้ามา
รบกวนคุณแจงปอกครึ่งก่อนแล้วมาวางตรงนี้นะคะไม่งั้นเละค่ะอามีดเอามาให้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะ <laughs> ขออนุญาตผ่านะคะเมียเขากินเอง นี่ทุกคนได้นะคะเราจะทำเป็นรูปดอกกุหลาบให้ตัว
เออสิ
อืมงั้นลูกนี้ตัวกินนะ
เออถ้าเขาเห็นว่ามันเป็นดอกกุหลาบเขาจะกิน
ได้
แต่ถ้ามันเป็นดอกไม้จันทร์เมื่อไหร่นะ
ได้เริ่มแรกคือเราต้องเริ่มจากข้างในก่อนมันไม่ต้องแกะก็ได้เนี่ยเคลียร์เคลียร์มันก็เป็นแล้วเนี่ย
จบโรงเรียนไหนเนี่ย
ไม่บอก
ดูความถือมีดเขาดิ
ทุกคนมันจะเป็นไหมวะ
รอดูความพยายามอยู่ทุกคนดูออกไหมคะว่าเป็นดอกอะไร
ดอกกุหลาบไงดอกกุหลาบก็เป็นแบบอย่างเงี้ย
อืม ดู มีก้านด้วย
ก้านต้องรีบวาดก้านไม่งั้นเออมันต้องเอาเนื้อออกมาด้วย มีใบด้วย <laughs> จะหัวเราะทำไม นี่ทุกคนแกะสลักดอกกุหลาบเป็นไง
อ่ะทุกคนดูไหม
อ้าวทุกคน
ดูออกไหม
ดูไม่ออกเหรอว่ามันเป็นดอกกุหลาบเธอดูออกวะ
เดี๋ยวเขาขอใช้จินตนาการขั้นสูงแป๊บหนึ่ง
ว่ามันเป็นดอกกุหลาบเนี่ยดูยังไงก็เป็นดอกกุหลาบ
ดูยังไงก็เป็นดอกกุหลาบด้วย
ใช่ก็เนี่ยดูดิมันคือดอกกุหลาบนะคะทุกคนนะคะนี่พูดจริงไปเดี๋ยวรอแบบข้าวให้มันสุกก่อน
เออ อืม
แล้วตัวไปทำอะไร
ทำน้ำซอสมันอะ
งั้นเดี๋ยวทำแบบพวกกะทิราด
โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวอันนี้ต้องให้พี่มิลินถามเพราะว่าน้ำราดกะทิอะไรพวกเนี้ยมันมีผลต่อรสชาตินะคะ
ใช่
ไม่งั้นพังนะคะ เอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรหัวกะทิใช่ปะ
ใช้เยอะมาก ใช่อุ้ยเข้มเลยทานให้กินมาเข้มเลย โอ้
เออ อ่ะแล้วยังไงต่อ
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปตั้งไฟ
แค่นี้เลยเหรอ
อืมไม่ยาก
ไปทุกคนไปตั้งไฟจัดการเลยครับคุณผู้หญิง
แล้วปะ ใช้ไฟอ่อนๆนิดนึง นะ
เออ ให้มันทำไมเหนียวเหนียวหรอ
ไม่เหนียวไม่เหนียวถ้าเหนียวคือต้องน้ำราดน้ำซอสที่เอาไว้ราด
อ๋อ
มะม่วงอ่ะเออแต่อันนี้เราจะทำข้าวเหนียวมูนก่อนตัวขอน้ำตาลหน่อย
อย่างน้อยเราก็มีประโยชน์นะคะทุกคน
แม่บอกว่าไม่เอาหวานใช่ปะ
ใช่เราจะทำไปให้แม่ที่โรงพยาบาลด้วยแม่อยู่โรงพยาบาลนะทุกคนตอนนี้แม่ก็เข้าโรงพยาบาลพ่อก็เข้าโรงพยาบาลไม่มีใครอยู่บ้าน
พี่เขยก็เข้าโรงพยาบาล
ใช่สรุปคือเกือบทั้งบ้านนะเข้าโรงพยาบาล
เออ
อู้
เอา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 ทัพพีเออ
เอาอะไร ทำไมอ่ะ
เอามาคนสิ
คนอะไร
คนกะทิ
อ๋อ
เร็ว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 เอาคนคนเออเออคนคนคน
ตัว
จะกะเอานะคะทุกคน ไม่หวาน พอไหมพอแล้วเนาะ
ปะกะปะกะ มันหวานนะเว้ย
แจงเร็ว
เอ้ย ได้ว่ะ
อืม
เราใส่พริกเข้าไปได้ไหมเพิ่มความเผ็ด
แค่กระทะนี่ก็เผ็ดอยู่นะ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นกระทะแบบทำกับข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเมื่อไหร่ถ้าทำขายนะเดี๋ยวค่อยซื้อกระทะทองโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลไปแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่เกลือใส่นิดเดียวนะคะเอาจริงๆแค่หยิบมือเท่านั้นแหละ <gasps> เยอะไปแบ่งๆแล้วกันนี่นะเค็มๆไม่รู้ว่าเค็มเกลือหรือเค็มขี้มือประมาณนี้ เออ อืม แล้วก็ปิดไฟ
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วก็เอาน้ำซอสเนี่ยราดกับข้าวเหนียวให้มันเป็นแบบข้าวเหนียวมูนเออ
ต่อไปทำอะไรต่อคะ
ทำน้ำซอสแล้วกันค่ะเอาไว้ราดข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ
โอเคต้องทำสองน้ำนะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนอันต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสราดนะคะใช้แป้งข้าวเหนียวด้วยนิดนึง แล้วก็ตั้งไฟเลยนะคะเสร็จแล้วก็เทน้ำกะทิที่เหลือลงไป
ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเพราะว่าความอร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็ผิดนึกว่าแป้งใส่แป้งลงไป
ใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนนะทุกคน
เออใส่นิดนึงนะนิดเดียวพอให้มันแบบข้นๆเหนียวๆเท่านี้อ๋อ
อืม ตัวเคยทำมาก่อนไหม
เคยทำแต่ว่าไม่เคยใส่อ่ะแล้วก็ไปเห็นสูตรใน TikTok นะคะเขาบอกว่าใส่แล้วมันให้มันแบบข้นๆน่ากินน่ากินก็โอเคลองดู
เฮ้ยมันเหนียวขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ใส่เยอะไปปะเนี่ย
ตายแล้ว
ใส่เยอะหรอก จะรอดด้วยวะเนี่ย
ว่ามันเริ่มแบบแห้งแล้วว่ามันจะพอไหม
ต้องเอากะทิอีกปะ
ต้องมีกะทิเพิ่มอ่ะ นี่เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ
กะทิเรียบร้อย
จริงๆอ่ะน้ำราดอ่ะมันต้องเยอะนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ฉ่ำๆนะเวลากินอ่ะแล้วต้องใส่น้ำตาลอีกปะ
คิดว่าใส่นะเนาะ
ต้องใส่ดิใช่ไม่งั้นมันก็ไม่หวานดิ
ใส่แหละเออ แม่บอกว่าไม่เอาหวานไงก็เลยกลัวไปหมดเลยตอนนี้ หวานเกินอะไรเงี้ย
เออประมาณนี้แหละเดี๋ยวค่อยชิมชิมชิมเอา
อ่า
หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะได้ปะ
รสชาติไม่ว่าหน้าตาต้องได้
ใช่ทำยากอยู่นะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
ใช่
โหคุณมิลลิคะถ้าคุณเป็นเมนูอื่นฉันก็ทำไม่ได้แล้วนะขนาดข้าวเหนียวมะม่วงนี่คือแบบมันดูง่ายแล้วนะ
ข้าวเหนียวทุเรียน
ทุเรียนยากปะยากตั้งแต่ปอกทุเรียนละ ตัว
ทำให้พ่อหัวแม่หัวตั้งใจนิดนึงนะ
<laughs> โดนจริงจังมากอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะข้าวเหนียวของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้ำราดน้ำข้าวเหนียวมูนก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำข้าวเหนียวมูนกันค่ะทุกคนมาดูหน้าตาของข้าวเหนียวก่อนชึบชึบชึบหนึ่งสองสาม ชึบโอ้โห กินได้ปะวะกินได้ไหมอะทุกคน มันมันจะแข็งแข็งนิดนึงนะคะ ก็ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าอืมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะราดน้ำข้าวเหนียวลงไปเลยนะคะราดไปแล้วนะ ชึบนี่จะพอไหมเนี่ยกลัวจะไม่พอมากข้าวเหนียวของเราก็เป็นสีสันซะเหลือเกิน
โอ้โห
นี่
เฮ้ยสีสันเยอะมากทุกคน
ใช่
โอ้โห อันนี้เพื่อความหวานใช่ปะ
ใช่ ความหวานความหอมของข้าวเหนียวมูนไง
เฮ้ย สวยอยู่นะ
ได้ไหม
ได้อลังว่ะความสีสันนี้นะคะ
ใช่นึกว่าไหว้เจ้า
<laughs>
ทุกคนมันไม่ติดกันอะตอนเนี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
เขาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสีผสมอาหารด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเคยเห็นข้าวเหนียวที่เป็นสีสีแบบนี้เหมือนกันแต่เขาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องมีเทคนิคหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าเรานึ่งข้าวเหนียวไม่สุกก็สุกนะลองกินดูมันก็สุกนะ
จริงเหรอ อ่ะ ขอชิมหน่อยดิ
อ่ะตอนนี้ก็ได้มา
มันไม่ติดกันจริงๆอ่ะทุกคน อืม
อร่อยปะ
ได้นะได้
แสดงว่าได้ถ้าได้ก็ได้วะ
รสชาติมันก็เหมือนตามร้านอะแต่ว่าข้าวมันแค่ไม่ติดกันอะ
เดี๋ยวลองดูก่อนลองคนๆไปสักพักก่อน
เดี๋ยวถ้ามันมีแบบมะม่วงเข้ามา มีน้ำกะทิเข้ามาเขาว่ามันก็อร่อยแหละ
อืม เขาขอชิมบ้างสิ บ้านเรามีทุกอย่างค่ะ
เป็นไอติมที่เรียกไม่เคยจอด
อืม
นะ เปิดทำไมวะ เป็นไง
รสชาติได้
แต่ข้าวมันแค่ไม่ติดกันใช่ปะ
อืม
เราลองแบบขยำไหม
ได้ปะล่ะช่วยได้ไหม
ปั้นปั้นปั้นให้มันเหมือนข้าวเหนียวอะ
อืม
มันเกี่ยวไหมอะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยทำข้าวเหนียวมะม่วงไง
อืมหรือว่าเราต้องเอาไปแบบไปเวฟ
ทำไมอะ
เพื่อให้มันนิ่มไม่รู้
อันนี้มันมันยังไม่สุกเหรอ
มันสุกแต่มันดูแข็งๆนิดนึงอะอ่ะให้ช่างภาพชิมสิพอชิม
น้ำกะทินักล่ำ
หรอต้องแบบให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนแป๊บนึงพักไว้
มันจะแห้งไหมอ่ะ
ให้มันแห้งนั่นแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำมะม่วงค่ะ เราจะทำแบบว่า
อันนี้อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะทำเป็นแบบเป็นเส้นอะไรอย่างนี้
ทำยังไงวะ
ก็แบบนี้ไงดูสิ แบบนี้ก็กรีดเข้าไป
กรีด
กรีดเข้าไป แบบนี้ทุกคนกรีดให้มันแบบเป็นสี่เหลี่ยมไง นี่ เคยเห็นหรือยัง
อ๋อ
เนี่ย
<laughs> ทุกคน
มีทุกอย่างค่ะบ้านหลังนี้
มันเสียงเครื่องซักผ้าดังนะคะอ๋อแล้วเวลาจะกินอ่ะ
ใช่ ก็กินก็แบบตักไงตักเป็นชิ้นๆอันนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะแบบนี้เอาไว้ต้องใช้แกรนมะม่วงแล้วล่ะค่ะเป็นฐานเขาแบบนี้ได้ปะวะน้องพลอยช่วยกูด้วย
<laughs> ทำอะไรไม่ได้ก็นมโพยไว้ก่อน เออได้แล้วแหละได้แล้ว
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวใช้อันนี้ด้วยใช้ด้วยโอเคแล้วก็เดี๋ยวรอข้าวแป๊บหนึ่งเรามาดูหน้าตาของมะม่วงสีรุ้งของเราแล้วกันเนาะ
ระหว่างที่เรารอได้สักพักหนึ่งนะคะเราก็จะมาจัดจานแล้วต้องอัดปะ
ใช่ต้องอัดเลย
อ่ะ แน่นพอไหมเอาอีกไหม เออ
แล้วเราก็จะโปะเข้าไป
ฮะ
ใช่
ต้องเอามะม่วงออกมาก่อนเปล่า
ก็ใช่ไง
อ๋อนึกว่าจะโปะบนมะม่วงเอาออกก่อนเอาก่อน
อันนี้เอาก่อนเอาออกก่อนเนาะของตกแต่งเอาออกก่อน
เออ อ่ะนี่
ชึบ ไม่ออก
ยังไม่ทันได้นับเลย
ไม่ออกว่ะแจง เฮ้ยโอ้
นี่
เราจะใช้อะไรดีตักน้องมะม่วงของพี่แจงออกมาช้อนไหม
อะไรก็เอาค่ะทุกคนตอนนี้มันเละเทะไปหมดแล้วค่ะ
ช้อน โอเค อย่าให้เละกว่านี้โอเค
นี่ทุกคน
อ่ะกลัวมะม่วงไม่พอ
โอ้โหทุกคนนี่คือข้าวเหนียวมะม่วงสีรุ้งของเรานะคะ
ใช่หน้ามันล้นๆไปทุกคนรอแป๊บหนึ่งรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
อะไรของมันวะ
เฮ้ย นี่ไง
อืม
นี่เห็นไหมทุกคนว่ามันสวยงามแค่ไหนอะ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยนะคะทุกคน
นี่
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ
อืม ใช้ช้อนนี้เลยนะ
ชิมนะไม่ใส่กะทิเหรอ
เออว่ะ
ทำกะทิมาไม่ใส่กะทิได้ไงมาราดน้ำกะทิก่อนนะทุกคนคือบอกเลยว่ามะม่วงของเราก็คือเย็นนะคะฉ่ำแน่นอน
อืม
เออมันเป็นปัญหานะระหว่างราดบนข้าวกับราดบนมะม่วงเนี่ยส่วนใหญ่เขาราดตรงไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกมั้ง
เออ ใช่ทุกคนมันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆเพราะว่ามีคนไปตั้งกระทู้พันทิปด้วยนะ
เออ
แต่พี่แจงอ่ะราดทั้งหมดเลย
อันนี้ราดทั้งหมดเลยเนี่ย
ใช่มาชิมนะคะอ่ะ
เออ ชิมนะคะ
สวยค่ะสวยหืม
มะม่วงอยู่ทางไหน
เอามะม่วงไหนก็ได้
อุ้ย
มะม่วงดอกกุหลาบนะคะ
นี่ อืม
แต่หน้าตาตัวไม่น่าไว้ใจอ่ะมันดูเหมือนกับว่ามันไม่อร่อยอ่ะอร่อยปะ
อร่อยนะ ชิม
นี่ อร่อย
อร่อยอยู่นะทุกคน
อืมพอมันราดกะทิลงไปแล้วก็กินกับมะม่วงอ่ะมันเข้ากันหมดเลย
อร่อยเลย อืม ก็ลองไปทำดูนะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ อ่ะไม่หยุดเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยอยู่ใช่ไหม
ใช่
อืม นั่นแหละค่ะทุกคน มิลลิเป็นเหตุนะคะ สังเกตได้ ข้าวเหนียวมะม่วงสีรุ้งของเราก็เสร็จไปเพียงเท่านี้ทุกคน ใครแบบอยากจะทำตามก็ทำได้นะคะ
แต่ว่าไปซื้อกินก็ง่ายกว่า
ใช่ ไม่ต้องรอข้ามวันแบบเราเนาะ ก็โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย